รองเท้า
เดี๋ยวเพื่อนหมด
โอ้ยมันไรล่ะเดินกับพ่อที่ไหนรองเท้า
<laughs>
หนูกลัวหมาแม่เตะมาเลยกลัวอะไรหมา
เล็บมันขนเจ็บไหม
ลุงสมุน <laughs>
เอาไว้ก่อน
ไม่ขนมันหยิกใช่ปะ ลงรถได้ก็หนาวเว้ย
ก่อนมั้ง หมูทุเรียน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาเที่ยวสวนลุงโจ๊กกันนะครับ ก็ วันนี้มาดูสวนทุเรียนนะครับ เพราะว่า เจอฝนนะครับ เจอฝนแล้วก็อากาศเย็นนะครับ วันนี้แปลกนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ อากาศลมแรงเย็นฝนตกนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ร่วงนะครับ เห็นไหมครับ
ดูดิร่วงเต็ม
ร่วงเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ร่วงเยอะนะครับ เริ่มมีกลิ่นนะ
อยากกินน่ะ
กลิ่นหอม <laughs> เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ
อยากกินแต่ไม่ได้กิน
เจอลมนะครับ เจอล
อยากกินแต่กินไม่ได้
มแรง ก็อย่างนี้นะครับ ชีวิตชาวสวนก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูความเป็นไปนะครับ ของทุเรียน ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่สวนลุงโจ๊กนะครับไปเดี๋ยวไปตามดูนะครับ สวนลุงโจ๊กนะครับ เกษตร1ไร่
ดูดิต้นเนี่ยทุเรียนเริ่มเยอะแล้วก็ลูกโอ๊ย
โอ้โห โอ้
ลูกเริ่มใหญ่
นี่นะครับดูเลยครับ เห็นไหมครับ
อยากกินน่ะ
ก็ ร่วงนะครับ ร่วงพอสมควรนะครับ อย่างนี้ก็ยังพอรอดนะครับ
ขอให้
นี่นะครับก็เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่า อันนี้รอดคนเดียว
เรา ตามลุ้นกันไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มันจะตกเดือน ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ น่าจะตกประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนาโว้ อีก1 เดือน หรือเปล่านะ
นี่นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้กัน ดูนะครับ
อุ้ยพ่อมีแมงมุมอ่ะ
ตก ดูนะครับ
มันมีแมงมุมเกาะตรงพ่อด้วยอ่ะ
เห็นไหมครับร่วงนะครับร่วงเยอะเหมือนกันนะครับ
หนูกลัวแมงมุม
พอสมควรแล้วนะครับ
มันไปยัง
เนื่องจาก
พ่อหนูกลัวแมงมุมอ่ะ
เจอฝนนะครับ เจอฝนแล้วก็เจออากาศหนาวลมแรงนะครับ ลมแรงมาก
ขอเลย
นะครับก็ นี่นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับ อีกหนึ่งปัจจัย อีกหนึ่งเหตุผลของชาวสวนนะครับ
หนู อยากกินเนอะแต่คงไม่ได้กินหรอกเพราะว่าลมเพราะว่ามันน่าจะตกหมด
อีกหนึ่งเหตุผลของชาวสวนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับนะ
อีเก็บ
นี่นะครับ สภาพปัจจุบันนะครับตอนสวนช่วงเมษายนนี้นะครับ กับทุเรียนสวนลุงโจ๊กนะครับ1ไร่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่นะครับ ต้นเล็กก็เล็กเห็นไหมครับ ก็มีต้นแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เจ้าของสวนนะครับ น้องขิง
มันคือต้นอะไรอ่ะ
ต้นกะเพราครับ ไหนน้องขิงพาไปดูทุเรียนหน่อยไป
ฮะ
พาดูทุเรียนหน่อยเป็นไงบ้างต้นอื่นๆเป็นไงบ้างครับ
เรียนใช่ไหมแต่มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็ดีนะดูก็ดี ต้นนี้ก็ต้นเล็กต้นโต <laughs>
บางต้นก็ไม่ติดเลยนะปีนี้นะ
นี่ไงต้นนี้ยังมีลูกเล็กเลย
<laughs> ลูกเป็ดขี้เหร่
โอ้ จะเปิดขึ้น
มาดูต้นนู้นหน่อยครับต้นนู้นลูกดกหน่อย
โอ้ นี่ไงอันนี้เขาน่าจะผูกเชือกไว้เพื่อกันหล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ตอนนี้เขาผูกเชือกไว้ไว้กันหล่น
นี่นะครับ โยงครับ
แล้วก็มีบางลูกที่ตกนะ ไม่อยากกินแล้วว่า
<laughs> น้องขิงบอกว่าอยากกินแล้วนะครับ ก็
อยากกินทุกลูกเลย
ต้องรอดูนะครับนู่นนะครับ เดือน เมษานะ เอ้ยไม่ใช่เดือนอะไรนะ มิถุนาครับ
เดินมากองตรงนี้เต็มเลย
มิถุนานะครับ ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไป
ไปเลยโอ้
นี่ก็เป็นผักหวานป่านะครับ จากยุคแรกๆที่ปลูกไว้นะครับมีเหลืออยู่ ต้นเดียวครับ กอเดียวนะครับ 2ต้น ผักหวานป่า หลายปีนะครับ <laughs> ปลูกไว้ต้นหนึ่งรอดมาต้นหนึ่ง <laughs> พอได้เอาไว้โม้นะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับ อัปเดต สวนลุงโจ๊กนะครับ ทุเรียน ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ ที่อากาศหนาวแล้วลมแรงนะครับ ก็อย่างนี้แหละเห็นไหมครับร่วง <laughs> โอ้ดูนะครับร่วงโอ้โหเสียดายนะครับนี่3ลูก ต้นเดียวนะครับ แล้วก็อีกหลายต้นก็ร่วงอย่างนี้ครับ ก็อย่างนี้นะครับ ก็ต้องตามลุ้นกันไปนะครับ การทำสวนนะครับ ไม่มี อะไรแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากสวนลุงโจ๊กด้วยนะครับ เกษตร1ไร่นะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า วันนี้ผมลุงโจ๊กและน้องขิงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่ออีก2เดือน <laughs>